ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ เอา เอา ติดแล้ว โยกอึ๊บ ไปไป อืดอืด ไม่ต้องบืนครับรถไถมา ไม่ต้องบืนรถไถมาแล้ว ถึงไหม โอ้ โอ้ อุ้ย ขนาดรถไถยังล้อฟรีเลยครับ <laughs> โอเคขับรถไถไม่ได้หยุดเลยอ่ะวันนี้ จัดหนักจัดเต็ม โอ้ ตีดโอ้ จานตีครับ บีบแตรให้ชัดเจนไปเลย ตีดยาวๆครับ ดูรถดำนะ โอ้ ไหลคัก ไหลปักคัก บางรถซานี่นะครับ อู้ดูคันนี้ยางก้าวครับอุ้ยเต็มกล่องเลยอ่ะ อันเนี้ย ดูครับ ท้องฟ้า โอ้โห บ่ายโมงนี้จะรอดไหม ดูฟ้าท้ายก่อน ไปไหนคนนะ ตอนแรกจะเปิดลงไปอ่ะเร็วมากเลยนะครับนี่ก็ตักขึ้นมาคืนแล้วไล่ระดับ ถ้าเปิดต่ำมันจะไล่ระดับง่ายนะครับเสมอ ถ้าเรายืนสูง มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์เผินได้ครับ วันนี้แทบจะไม่ต้อง แตะคันเร่งเยอะเลยนะครับธรรมดาเอง สบายๆเลยอะ เอาไป เออ น่าจะคันละสิบหรือเปล่าคันละยี่สิบเอ้ยคันละสิบคัน ของโน้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฝั่งนี้ก็หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบคัน ท้องฟ้า มืดสลัว ก็จะถ่ายในรถนะครับลงไปก็ ช่วงนี้ก็ทางวิ่งสบายแล้ว ช็อตเด็ดก็น่าจะไม่มีแล้ว <laughs> ทางอยู่ตัวแล้วครับ เจอ สเกปาดไปปาดมาแน่นเลย ปีด ไปแบบเนิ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 บ เนิบนาบ อวบอาบ <laughs> โอ้ยังก้าวกันนี่ เบลอเลยเบลอเลย อู้มีธงด้วย ติดระแนงด้วยนะครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดาและไม่ใช่ธรรมดา ไปหัวหน้าขึ้นรถเนี่ย เร็ว เดี๋ยวตาชายเอาไปก่อน มานะครับโน่นอยู่ข้างหลัง แต่แรกผมตามตูด รีบโดนอยู่ อยู่ข้างหลังแล้ว ผมโดนน็อกรอบไปหลายคันอยู่นะครับผมขับไปเรื่อยๆ อี เมื่อเช้าโดน ลงอะไรไม่รู้ปวดมือเลยครับ อุ้ย วันนี้มีสิบล้อมาคันหนึ่งนะฮะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ว่าไงจานชาย จานชายว่าไง เลย <laughs> ยิ้มอีกแล้ว <laughs> ว่าจำเจาะดาวคิวฮะ ว้า เสียมอสเสียมอส เศรษฐีร้อยล้าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วนะกันนะครับ <laughs> ละกัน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 นะครับ